สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมใหม่นะครับ ก็วันนี้จะพามาแกะกล่องนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่เหมาะกับ สอง ตัวนั้นเลยนะครับ ก็คือกล้อง Action Cam นะครับ แล้วก็ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาพาแกะเลยนะครับ ว่าข้างในคืออะไรนะครับ ไปเริ่มกันเลย เหมือนเดิมคัตเตอร์สนิมแดก <laughs> ชึบ นี่ก็ออกมานะครับ มันก็คือสร้อยคอนะครับของเทเลซินนะครับ ก็เป็นสร้อยคอสำหรับติดกล้องพวกนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ จะมีขาตรงนี้นะครับ เพื่อให้เราห้อยคอได้นะครับ เอากล้องมาห้อยคอได้นะแบบนี้ โอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนกล่องเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในต่อ กล่องก็ยุบพอสมควรอีกแล้วนะ รอดหรือเปล่าของข้างใน โอเค สไลด์ออกมาเลยนะครับ โอ้โห เฮ้ย ก็ทำออกมาได้ดีเลย ดูครับ อันนี้ก็เป็นวิธีใช้นะครับ เป็นแผ่นนะครับ เป็นแผ่นพลาสติก แบบสีด้านเนาะเนี่ย เออ ผมว่าสวยนะเนี่ย คู่มือสวยมากเลยตัวเนี้ย ปกติจะเป็นแบบ หนังสืออันเล็กๆใช่ไหมครับ อันนี้เป็นพลาสติกเลยนะอย่างดี อันนี้ดูจากภาพผมว่าน่าจะเป็นกล้อง GoPro Hero เก้า กับ สิบ นะครับอันนี้ โอเค โอ้โห ข้างในก็ประมาณนี้นะครับ ได้เป็นที่ยึดกล้องมาด้วยนะครับ ให้ถ่ายแบบแนวตั้งแล้วก็แนวนอนก็ได้นะครับ นี่สองแบบเลย แล้วก็ สกรูเอาไว้ล็อกตัวกล้องนะครับ เฮ้ยนี่งานดีนะเนี่ย เออ อุ้ยหายไม่ได้เลยนะแบบเนี้ย แล้วตัวนี้นะครับ มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ เนี่ยสองตัวนี้มันคือแม่เหล็กนะครับ โอ้โหย เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่เอาใส่เลยมันดูดเข้ากันเลยเมื่อกี้ โอ้โหแรงมาก แต่ว่ามันก็มีล็อกอีกชั้นนะครับ ก็คือให้แม่เหล็กดูด โอ้โห แน่นเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เราจะถ่ายเป็นแนว ตั้งนะครับ อ่า สมมุติเราใช้ GoPro ใช่ไหม ก็ขัน เป็นแนวตั้ง แนวนอนก็หมุนไปอีกทางหนึ่งปึ๊บ นี่ โอ้โห เดี๋ยวแกะออกก่อน <laughs> ตื่นเต้นไปหน่อยครับ เมื่อกี้โดนแม่เหล็กดูดแรงมากเลย อู้ ก็ถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรนะ เพราะว่าน่าจะมาหนักตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นแม่เหล็กเนาะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ ไอ้เหี้ยดูดแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้ฟังชัดๆนะ เดี๋ยวให้ฟังชัดๆนะครับ แบบเสียงดูดแน่นๆนะ โอ้โห โอ้โห ดูดแรงจริง นี่ครับ แล้วก็ล็อกได้นะครับ อันนี้เราจะถ่ายเป็นแนวนอนใช่ไหมครับ ส่วนนี้เป็นแนวตั้ง อ่า แนวตั้งแบบนี้ เอ้ยผมว่ามันเหมาะกับคนที่ว่าเขา เดินถ่าย วีล็อก หาอะไรกินอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเหมาะนะ แล้วก็คนที่ไปตกปลานะ อันนี้ก็เหมาะเหมือนกัน หรือว่าสมมุติเราขี่มอเตอร์ไซค์เราไม่ได้เอาหมวกกันน็อกไปด้วยเนี่ย ผมว่าตัวนี้ก็เหมาะนะครับ จึ๊บ หมุนออก โอ้โห ดูดแรงมาก อันนี้ก็ของผมก็มีอยู่แล้วนะครับ มันเป็นตัวต่อเสริมของกล้อง GoPro แบบนี้ก็มีนะครับ แต่อันนี้เป็นแบบ ถ้าสมมุติเราดูดแบบตรงใช่ไหม สมมุตินะครับ เราก็ถ้าเราไม่อยากหมุนนี้ใช่ไหม เราก็ใส่เข้าไป ค่อยเอากล้องมาใส่ มันก็จะเป็นแนวตั้งนะครับ แบบนี้ ส่วนกล้อง ส่วนกล้อง Insta One X ทู อย่างเงี้ย เราก็ต้องหา แท่นมายึดก่อนนะครับ อันนี้ผมซื้อมาแล้ว มีสองแบบเลย แต่ว่าอีกอันนึงติดในรถอยู่นะ เดี๋ยวมาลอง อีกตัวหนึ่งนะครับ มาลองใส่ดูก่อน ตัวนี้มันจะเป็นขาเหมือนของ GoPro นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น น็อตหนึ่งส่วนสี่นะครับ ก็มันจะมาขันกับฐาน One X ทู ได้นะครับ โอเค มาลอง GoPro กันก่อน GoPro ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ขันสกรูล็อกนะครับ จริงๆผมว่าจะแนะนำเป็นในส่วนของกล้อง GoPro ห้า ขึ้นไปนะครับ ถ้าว่าจะมาใส่ ห้อยคออย่างนี้นะครับ เพราะว่ามัน GoPro สี่ ผมมันไม่มีการสั่นนะครับ มันดูแล้วจะเวียนหัวเนาะ เวลามันปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับ เวลาเดิมจะวินหัว ก็แนะนำว่าถ้าไปเดิน Vlog จริงๆก็แนะนำเป็นพวก GoPro ห้า ขึ้นดีกว่านะครับ เพราะว่ามันมีการสั่นนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ เวลาจะเอาออกก็หมุนอย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้เอาออกน่าจะเอาไว้ถ่ายแนวตั้งอย่างนี้นะครับ อันนี้ขามันยาวไม่พอก็ต้องหาตัวมาต่อเสริมเอานะครับ นี่ออกมาประมาณนี้ครับ วิธีปลดนะครับ ตัวสร้อยตัวนี้ก็กดข้างหลัง นี่ออกมาเลยครับแบบนี้ นี่ เออใช้ได้นะผมว่า เอามาตั้งกล้องก็ได้ครับแบบนี้ เห็นไหม ตั้งถ่ายคลิปอย่างนี้ก็ได้ โอเค ต่อมาจะลองเป็นกล้อง One X ทู ดูนะครับ GoPro ใช้ดีเลยครับ เพราะว่ามันทำมาเพื่อ GoPro เลยนะ อันนี้ ต่อมาเป็นกล้อง One X ทู โอเค ก็เข้าไปแล้วนะครับ โอ้สร้อยคอว่าหนักแล้ว ใส่กล้องอันนี้เข้าไปอีกหนักเข้าไปอีก <laughs> นี่ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เผื่อใครอยากถ่าย vlog แบบชิวๆไม่ต้องมาถือกล้องเองอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็มาใส่สร้อยคอแบบนี้ดีกว่า เดินไปเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากแบบถือถ่ายเองก็ปลดแม่เหล็กอันนี้ได้นะครับ แล้วก็อาจจะจับข้างล่างเอาแบบนี้ จับถ่ายอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากเอากลับมาห้อยเหมือนเดิมก็ใส่เข้าไป นี่ก็เสร็จละ แม่เหล็กก็ถือว่าดูดดีนะครับ ดูดดีมาก โห เนี่ย โห ถ้าเราเดินอ่ะไม่น่าหลุดนะครับ แต่วิ่งก็ไม่น่าหลุดนะผมว่าแน่นมากเลย จริงๆ GoPro เนี่ยมันมีข้อจำกัดครับ เวลาถ่ายแนวนอนมันจะมาปรับแต่งเป็นแนวตั้งไม่ได้เหมือนพวกกล้องสามร้อยหกสิบนะครับ ก็เลยต้องมาถ่ายแบบนี้แทนนะครับ ก็คือยึดแบบนี้ไปเลย แล้วก็ค่อยมาปรับใน iPhone เอานะครับ หมุน หมุนคลิปวิดีโอให้เป็นแนวตั้งนะครับ เนี่ยแบบนี้ แต่ว่ากล้องสามร้อยหกสิบคือเราตั้งถ่ายเป็นแบบนี้ได้เลยนะครับ สมมุติ GoPro ถ่ายแบบนี้จะเป็นแนวนอนอย่างเดียวนะครับ ถ้าจะถ่ายเป็นแนวตั้งต้องเอามากลับกล้องแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นกล้องสามร้อยหกสิบเนี่ยเราถ่ายแบบนี้ได้เลย ก็มันจะเหมือนเป็นแนวนอนของกล้อง GoPro นะครับ แล้วก็มา reframe เอานะครับอันนี้
นี่ครับเวลาใส่ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรนะครับอันนี้ กล้องก็โอ้โหยึดแน่นมากนะครับอันนี้ ประมาณนี้เลยครับ ถ้าถ้าเป็น GoPro ผมว่าจะเหมาะกว่า ถ้ามาติดนะครับ เพราะว่ามันจะไม่สูงแบบนี้นะครับ GoPro มันจะเป็นแนวนอนนะครับ ก็อาจจะต้องงัดลงอย่างนี้นะครับ อ่า งัดลงแล้วก็ค่อยไป reframe อีกทีนะครับ ที่จริงมันก็เป็นล็อกแบบเส้นขอบฟ้าอยู่แล้วนะครับนี้ แล้วก็ห้อยแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ แจ่มเลยครับ โอ้โห ก็เหมาะมากกับคนที่ว่าเดินถ่าย vlog คนเดียวนะครับ ไม่ต้องถืออุปกรณ์เองแบบเรามาห้อยคออย่างนี้ก็ได้นะครับ เหมาะมาก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ โอ้โห เท่มาก